วัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนูยำหน่อไม้จ้ะยำหน่อไม้ไล่เนาะ ซื้อหน่อไม้มาหน่อไล่อัดปี๊บมาจ้ะมา เฮ็ดเป็นเส้นจ้ะ เส้นแล้วนอนมีพริกขั่วจ้ะพริกหอมกระเทียม นี่ ยำใส่น้ำปูเจ้า มาจ้ะมายำน้ำ หน่อไม้ใส่น้ำปูน้ำยายแวว ผักกับพี่น้อง พี่น้องยำ ยำหน่อไม้น้ำยายแวว ตำพริกที่เราคั่วไว้จ้ะ พริกแหลกแล้วจะใส่ผงชูรสจ้ะ บ่ใส่ก็บ่แซ่บเนาะ ใส่น้ำปูจ้ะ น้ำปูอันนี้แซ่บอีหลี น้ำปูใหม่เด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลา ต้องใส่หลายเพราะน้ำปูมันมีความเค็มของมันอยู่แล้ว ปรุงเคียงแล้วแล้วก็เอาหน่อไม้ลงไปโลดพี่น้องจ้า หน่อไม้หน่อใหญ่ใหญ่ เสียงแจ้วแจ้วอยู่พี่น้องจ้า ตำน้ำปูกับน้ำพริกให้เข้ากันกับหน่อไม้จักหน่อยกัน ใส่ต้นหอม ต้นหอมหอมป้อม มีกำก่อก็ใส่กำก่อ ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ซอยไว้เนาะ ใส่จั่งซี้ล่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ชิมกันพี่น้องจ้า อืม จับ เฮ้ยจ้ะ ยำหน่อไม้น้ำยายแววเด้อพี่น้องเด้อ อีกเมนูนึง ลองทอดปลาหมึก พ่อน้องไอทีซื้อมาให้ ปลาทูน่ะย่าทอดให้แล้วย่าทอดให้แล้วฉันจะกินปลาทูสั่นพี่น้องจ๋า คนน้อยก็ได้ แดนไปละ กินปลาทูสั่น
อืม มีแก้วยา
แก้วย่าจ้า
มีแก้วยาสีชมพู
แก้วย่าสีชมพู โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี กันลูกสวัสดีค่ะ พี่น้องนี่ อ่ะกินข้าวนะ กินปลาทูหรือจะกินไก่ ไก่ทอดน้ำปลา ไก่ทอดน้ำปลานะคะ
กินปลาทูหรือจะกินไก่จ้า
มาจ้าพี่น้องกินข้าวน้ำยายแวว
กินอะไร มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยมากินข้าวเด้อ ยำหน่อไม้ ทอดปลาทู ไก่ ปลาหมึก
นี่เสร็จนะ
ไอ้ที่ไม่ชอบเจนะ
ปลาทู ข้าว ข้าวกับปลาทู โอเคค่ะข้าวใส่น้ำ ข้าวกับไก่ค่ะ เพิ่นกินเองนะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ กินสิบคำนี่ก็สุดยอดแล้วเอาทวดเอาไว้ ไว้พุ่นไว้พุ่น มาจ้ากินข้าวน้ำยายแวว ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู ยำหน่อไม้ไร เมื่อวานนี้ยำ ยำไก่พี่น้อง ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องมั้ง
มาจ้าพี่น้องมากินได้อ้าย
มาพี่น้อง อืม เพิ่นบอกว่ามาจ้าพี่น้องมากินไก่ มากินไก่น้ำน่องไอจีด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดินให้นะ
เก่งนะ ใส่ปากให้ปาก
มันมีอะไรมันมีอะไรนะ มันมีจีเสีย
อร่อยอร่อยจ้า
ไม่มีอะไร ไม่มีอะ
ปลาทูกับมีจ้า
ไร นี่มีอะไร
ทอดปลาทู ทอดปลาหมึก
แมงบ้ง
อันนี้พ่อน้องไอจีซื้อมาให้
นี่แมงบ้ง
ใส่แมงม่วงใส่ว่าไปทั่วที่
ตรงนี้
กินดีๆหรอก
นี่
มันมาเหมือนหรอก กินข้าวข้าวให้นะ ข้าวใช่ปะ พ่อมันไปเที่ยวทะเลไหม ข้าวใช่ข้าวใช่
มีว่าใจแมงน้อง
ข้าวใช่ ข้าวใส่น้ำไก่ ข้าวใส่ อืมโอเคค่ะ อืม เยี่ยม อืม ไม่ต้องกอดยา <coughs> ไม่ต้องกอดยาลูกกินข้าว นั่งกินข้าวดีๆจ๋า
แต่แล้ว
จ๋า ไปติดเชียว ยาวออกฮะ เอาเส้นเนี่ยเส้นเนี่ย มามา ไก่ต้มน้ำปลาของ ไก่ทอดน้ำปลาเพราะมันต้มน้ำปลาใช่ไหม ของไก่ย่างหาดาวแซ่บจ้ะ เยี่ยม พอการหินหินหิน
ไอที่เป็นกับ
หินจนว่า น้ำตาออก
นี่เล่นชิ้นใหญ่ ทำไมไม่กินเนี่ย ไอที่ไม่ชอบสลัด
กินเลยลูก
นี่ไอที่ไม่ชอบคนน่ะ นั่ง นี่เราจะที่นั่งนะ
อืม
นี่เอฟซีนะ
อืม
นี่ว่าใจบ้างเขานะ
อืมนี่มันมาเจอบ้านเขาหนา
นี่ว่างแม่กินข้าว
อืมนี่มันย่ากินข้าว ดูหมอฟังเอาด้วยพี่น้อง
ไอที่ว่างที่ไหน ไอที่ว่ายังอินโนเนี่ย อ้าว
เราอีสานปนทางเหนือ นี่มันบ่ใจบ้านเฮาหนา
เจแววจ๋า
จ๋า
จะไปเล่นหนัง
ครับ
เก่งเนาะกินข้าวคนเดียวเนาะ เก่งเนาะ
คำนิยาป้อน จีจะกินเอง
อะไร มีอะไร
ไก่ค่ะกินเลยค่ะ
อืม
มา มาอยากกินเองมา
อ้า
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคนสวย ต้องไปโรงเรียนนะ ไม่เอาไปห้ามเอา เห็นแต่แลน้ำก้นครูต้องไงต้องไง วางสิให้ ผู้ใดเปียผมให้น้องไง หึ
แม่ เรียงผม
ไผก็
แม่นั่งเรียง
อืม ย่าน้องเปียผม
ผม
โอ้ <coughs> ขอสิบคำยังสองคำนั่นน่ะ
พี่
โอ้
ลองกินสองสามคำ เอาขอแค่ เก่งเก่งโอ้ยายแววอย่างกับมันเข่าหลุดปากดิ อืม มือเปลี่ยน นั่งดีๆลูกนั่งดี แซ่บบ่ครับ
แซ่บ แซ่บอยู่
นั่งกินดีๆกันนอนกิน เอาลูกอ่ะ ใส่ปากอีก อืม ค่อยๆกิน อาทิตย์นี้ไอ้น้องไอจีไปโรงเรียนเต็มอาทิตย์เลย อาทิตย์หน้าที่ให้กลับกับรถตู้ เนาะ
ก็บ่ได้แท้ก็น้อย
ไปรถตู้กลับรถตู้ เพิ่นมีรถตู้รับ รับส่งจ้ะ เพิ่นค่อยสิบ่ให้ ค่อยสิบ่งอแงไปกับเพื่อนนะลูกเนาะ ไปรถตู้ห่วงอย่างเดียวพี่น้องเลย <laughs> ห่วงย่านเขาลืม ย่านเขาลืมเด็กน้อยในรถ คงจะบ่มีหรอกนะลูกเนาะ
เอซี อะไรนะ
หืม ขอให้มา ขอให้ ขอนั่งคนเก่ง
เอซี
ไอจีมีมีเพื่อนมาลูก
โอ้
ไอจีมีเพื่อนมาไปโรงเรียน มีเพื่อนไหมคะ หนูมีเพื่อนไหม ปลาหมึก หืม หนูมีเพื่อนกี่คนคะ
หนูไม่ต้องเป็นแล้ว
มีเพื่อนสี่คนแล้วโอ้เก่งจังเลย
แล้วจะหักแล้วจะ แล้วจะห้าแล้วจะหกแล้วจะแปด แล้วจะเก้าแล้วจะสิบ
นับมาถึง
แล้วจะห้าแล้วจะ
เจ็ดบ่มีจักเดียว
หกแล้วจะเจ็ด
นับเอง
แล้วจะเก้าแล้วจะสิบ นะ
อ่ะเอาไปสวัสดี เอฟ ซี กัน ลา เอฟ ซี กัน อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวเราขอลาสนิทกันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เยี่ยม
จำได้
รักนะคะ ทำยังไงคะทำยังไง รักนะคะ ทำยังไงคะ ทำอย่างนี้ค่ะ รักทุกคนนะคะ
พ่อ
บ๊ายบายค่ะ